สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาปลูกผัก โดยการแยกผักที่เราปลูกไว้ ไปปลูกอีกกล่องนึงค่ะ ที่เห็นนี้นะคะ นั่นก็คือต้นผักกวางตุ้งฮ่องกงค่ะ วันนี้เราก็จะมาคัดแยกออกนะคะ วิธีการแยกก็ไม่ยากค่ะ เราก็จะเลือกต้นผักต้นที่เขาแข็งแรงนะคะ ออกไปปลูกค่ะ ส่วนต้นที่ไม่แข็งแรงต้นผอมเราก็จะถอนทิ้งค่ะ แล้วให้เหลือรากกับดินไว้ค่ะ ต้นผักก็จะได้แข็งแรงเร็วค่ะ อายุของผักที่เราจะนำแยกไปปลูกนะคะ ก็จะมีอายุตั้งแต่ 15-20 วันค่ะ เราจะเลือกถอนต้นที่โตอวบและแข็งแรงค่ะ เพราะว่าที่เราเลือกต้นที่โตแข็งแรงไปปลูกนะคะ เวลาที่เรานำไปปลูก ต้นของผักจะโตเร็วและแข็งแรงค่ะ ก่อนที่เราจะทำการปลูกผักในแปลงหรือว่าในกล่องนะคะ เราก็ต้องมีการปรุงดินก่อนปลูกค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราใช้ดินครึ่งกระมังค่ะ และนี่ก็คือขี้แพะเราก็ใช้ครึ่งกล่องค่ะ และต่อมานะคะ นี่ก็คือขุยมะพร้าวค่ะ ใส่ไม่เยอะค่ะ ประมาณ1ถ้วย และนี่ก็คือแกลบค่ะ ใส่ประมาณ1ถ้วยค่ะ จากนั้นให้เราคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คนให้ทั่วๆนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะเทใส่กล่องปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ค่ะ อันนี้เป็นกล่องทรงสูงค่ะ เทให้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราเกลี่ยให้เรียบค่ะ แล้วก็จะรดน้ำให้ชุ่มค่ะ กล่องนี้เราไม่ต้องเจาะรูค่ะ เพราะว่ากล่องนี้นะคะ ข้างๆกล่องน้ำเขาจะค่อยๆซึมออกเองค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะรดน้ำให้ชุ่มค่ะ ให้เปียกเลยนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราปลูกแล้ว เราจะไม่รดน้ำผักอีกค่ะ รดน้ำประมาณ 2-3 ครั้งค่ะ แล้วให้เรามากดดูดินค่ะ ถ้าดินชุ่มๆเปียกๆก็จะนำผักลงมาปลูกได้ค่ะ เราก็จะนำผักที่เราเลือกเสร็จแล้วนะคะ มาปลูกลงในกล่องค่ะ เจาะให้เป็นรูค่ะ ความห่างก็ประมาณ1คืบค่ะ แล้วให้เรานำผัก ที่เราคัดแยกมาแล้วนะคะ ลงไปปักลงในดินค่ะ ปักให้ตั้งตรงค่ะ ช่วงที่ดีสำหรับการนำผักออกมาปลูกนะคะ ก็คือช่วงเย็นค่ะ เพราะว่าช่วงเย็นอากาศจะดีไม่ร้อนค่ะ ไม่ทำให้ผักของเราเหี่ยวเฉาค่ะ ในช่วงวันแรกของการปลูกผักในช่วงเย็นนะคะ หลังจากปลูกเสร็จ เราจะไม่รดน้ำค่ะ เพราะว่าการรดน้ำจะทำให้ต้นผักของเราใบไปติดกับดินค่ะ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องรดน้ำนะคะ เราจะรดน้ำให้ชุ่มก็ตอนที่ก่อนปลูกเท่านั้นค่ะ ถ้าต้นไหนตั้งไม่ตรง เราก็จะจับให้ตั้งตรงก่อนค่ะ ตั้งทุกต้นให้ตรงค่ะ พอรุ่งเช้าเราจะมาดูอีกทีค่ะ พอรุ่งเช้าเราก็มาดูผักของเราที่เราทำการปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ มาดูค่ะว่าต้นของผักเราจะสดชื่นไหม นี่ค่ะ ผลจากการที่เราปลูกแล้วเราไม่รดน้ำก็จะปรากฏว่าผักของเรานะ นี่ค่ะ จะไม่ล้มแล้วใบของผักก็จะตั้งดีค่ะ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆสำหรับการปลูกผักค่ะ นี่ค่ะ และตอนเช้านี้นะคะ เราก็จะนำน้ำมารดค่ะ ให้ผักมีความชุ่มชื้นค่ะ เราก็จะรดน้ำในช่วงเช้าค่ะ เพื่อให้ผักของเรามีความสดชื่นค่ะ นี่ สังเกตนะ เวลาที่เรารดน้ำเนี่ยค่ะ ต้นผักของเราก็จะตั้งต้นได้ดีค่ะ รดชุ่มๆเลยค่ะ โอเค แค่นี้ค่ะ ภายใน3วันนี้นะคะ เราต้องหาอะไรมาปกด้านบนนะ นี่ค่ะ เราก็จะปิดไว้เลย ปิดไว้เพื่อที่จะไม่ให้แสงแดดที่ร้อนจัดมาทำลายผักของเราค่ะ เราก็จะเหลือช่องไว้นิดนึงค่ะ เพื่อที่จะให้ผักของเรามีแสง แล้วก็มีอากาศถ่ายเทค่ะ ก็จะมีด้านข้างด้วยค่ะ เราก็จะปกไว้3วันค่ะ ช่วงกลางคืนนะ เราก็จะมาเอาออก ส่วนช่วงกลางวันเราก็จะปกไว้คลุมแบบไว้แบบนี้ค่ะ หลังจาก 4-5 วันผ่านไปเราก็มาดูผักของเราค่ะ นี่ค่ะ ผักของเราก็เริ่มโตแล้วก็แข็งแรงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลำต้นตรงค่ะ นี่ค่ะ หลังจาก 3 วันผ่านไปเราก็ไม่ต้องหาอะไรมาปกคลุมแล้วนะคะ เราก็ให้เขาได้รับแสงแดดที่เต็มที่เลยค่ะ แล้วก็หมั่นรดน้ำทุกวันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของพี่แรมมี่ LadyBanna มาตลอดค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้อาจมีประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ